การเพิ่มหมวดรายการสำหรับการเพิ่มหมวดรายการนะครับ เราก็ สามารถที่จะมาเพิ่มได้นะครับ ตรงหมวดรายการนะครับ ก็คือแสดงตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือส่วนด้านบนนี้คือหมวดรายการ หมวดกาแฟ หมวดชา หมวดน้ำผลไม้ เราสามารถที่จะมาเพิ่มแล้วก็แก้ไข รายการต่างๆพวกนี้ได้นะครับ สำหรับการเพิ่มหมวดให้เราเข้าไปในส่วนของการตั้งค่า เลือกตั้งค่า เลือกหมวดรายการ นะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นหมวดต่างๆที่อยู่ ที่มีอยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะ แก้ไขชื่อหมวด แก้ไขรูปภาพนะครับ แล้วก็กดปุ่มบันทึก หรือแม้แต่การจะลบหมวดก็ได้นะครับ การลบหมวดก็คือลบ หมวดด้วย แล้วก็ลบรายการสินค้าที่มันเกี่ยวข้องกับหมวดนี้ ก็จะถูกลบไปด้วยนะครับ จากตรงจุดนี้นะครับ เราจะทดลองการสร้างหมวดขึ้นมาสักหมวดหนึ่งนะครับ การสร้างหมวดหรือว่าการเพิ่มหมวดก็คือให้เราคลิกปุ่มล้างข้อมูลตรงนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วให้เรากรอกชื่อหมวดไปนะครับ ผมจะเพิ่มหมวดปาท่องโก๋เข้ามาอีกหมวดหนึ่งนะครับยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็ผมก็ไปเลือก ปาท่องโก๋นะครับ แล้วก็กดปุ่มบันทึก นะครับ เราก็จะได้หมวดหนึ่งเพิ่มขึ้นมา ก็คือหมวดปาท่องโก๋ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นหมวดปาท่องโก๋โผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งหมวดปาท่องโก๋นี่ก็ยังไม่มีรายการ เมนูอะไรเพิ่มเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะ แก้ไขก็ได้นะครับ นะครับ แล้วก็กดปุ่มบันทึก นะ ก็จะเป็นชื่อหมวดที่แก้ไขตามที่เราต้องการให้แก้นะครับ โอเค นี่คือการ เพิ่มแล้วก็แก้ไข หมวดรายการนะครับ